รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนก็โชว์ลีลากันอย่างเต็มที่ แต่ก็มีเพียงหนึ่งเดียวที่จะก้าวขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ และนั่นก็คือโจโจ้ยศพรนวลจันทร์ ส่วนผู้ที่ต้องออกจากเวทีเต้นเปลี่ยนชีวิตเป็นคนต่อมานั่นก็คือกรกรหวังรัตนทุมมา สัปดาห์นี้โจโจ้จะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือไม่ และใครจะต้องออกจากบ้านเปลี่ยนชีวิตไป มาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นกับพวกเขากันต่อเลยค่ะ
Don't you wanna
That's right. Come on.
Come down, selector.
That's right.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตค่ะ เราอยู่กันที่ศูนย์การค้า The Palladium ประตูน้ำนะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ สิบ แล้วค่ะ เราเหลือผู้เข้าแข่งขันอีกเพียงแค่ สี่ คนเท่านั้น และในสัปดาห์หน้า เราจะรู้กันแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศของเวที Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิต เราต้องการผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นค่ะ ที่ทำคะแนนการเต้นและลดน้ำหนักได้ดีที่สุด แน่นอนค่ะว่าของรางวัลที่เขาจะได้รับ จะทำให้เขายิ้มออกอย่างแน่นอน เพราะนั่นคือเงินสด หนึ่ง ล้านบาท จากโยเกิร์ตดัชชี่แอลคานาทีน รวมทั้งรถยนต์ Toyota Altis รุ่น หนึ่งจุดแปด G Navi อีก หนึ่ง คัน มูลค่ารวม หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ และนี่คือของรางวัลนะคะของผู้ชนะเลิศเพียงหนึ่งเดียวค่ะ ในวันนี้เห็นการเปิดตัวของดิฉันมาแล้วนะคะ ไปเดินเล่นด้านล่างค่ะ ที่ศูนย์การค้าเนี่ยค่ะเดอะพาราเดียมประตูน้ำปรากฏว่าอุยตายแล้วเห็นกลุ่มวัยรุ่นได้มีการเต้นกันนะคะปะทะกันอย่างดุเดือด หรือว่า battle กันนั่นเอง ไม่ใช่ว่าเต้นอยู่แถวนี้เท่านั้นนะคะ เห็นว่าเต้นมาตั้งแต่สยามสแควร์แล้วค่ะ ที่เดอะสไตล์ by โตโยต้านั่นเอง แล้วก็เต้นมาจนถึงนี้ แล้วก็เต้นมาถึงนี้ แล้วเต้นมาจนถึงหลังเวที ก็เลยต้องร่วมเต้นไปกับเขา นั่นหมายถึงว่าไม่ใช่แค่ด้านล่างแล้วล่ะค่ะ ที่จะร้อนแรง ดิฉันว่าบนเวทีแห่งนี้ก็ลุกเป็นไฟอย่างแน่นอน ส่วนอีกกลุ่มคนที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน และไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาจะมาไม้ไหน ต้องติดตามกรรมการของเราค่ะ ขอต้อนรับยาย่าหญิง ดีเจกี้ และตุ้ยเกียรติกมล เอ้ย พวกคุณ อะไรแรกๆก็ขึ้นมาดี เสร็จต่อไปก็มีรังแคก็ปัดกัน เสร็จแล้วก็ตบยุงบ้างตบหน้าอะไรของคุณกันคะ
วันนี้เราแบบเรามา
ฮะ
เออ
เป็นแบบ street street
ครับ street
อ๋อ
การแต่ง
Yeah.
สตรีท
ตัวแนว street
คุณเป็นอะไรคะ มีหมวก
เป็นแฟนกับจราจรข้างล่าง ยืมหมวกเขามา
อ๋อแล้วก็เลยยืมหมวกแฟนมา
ยืมหมวกแฟนมาเมื่อกี้
อ๋อค่ะ อย่างตุ้ยคุณเป็นอะไรคะตุ้ยค่ะ
ผมเป็นแฟนกับฝรั่งที่นั่งอยู่ข้างบนครับ ผมขอ speak กับเขาหน่อยได้ไหมฮะ พอดีพ่อพ่อผมฝรั่งแม่มังแกวผมเลยพูดภาษาอังกฤษเก่งหน่อย นะฮะ
อ่ะ speak เลยค่ะ
เอ่อ Can you smoke Thai
เดี๋ยวนะคะ smoke ดูไม่ค่อยดียังไงก็ไม่ทราบค่ะ
พี่เอกเหรอพี่เอกเป็นใคร
คุณเป็นใคร
พี่เป็นใคร
เออ
พี่เป็นใครล่ะ
ยังจำตัวเองไม่ได้ อันนี้พวกคุณนั่งกันเถอะไขข้อก็จะไม่ค่อยดีกันละ แล้วก็เอาตายสวัสดีคุณผู้ชมหรือยัง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ นี่คุณรู้ไหมว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกน้องๆทั้งสี่คนเขาไปเจออะไรมาบ้าง และคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเขามีการโอ้โหเปลี่ยนเป็นคนละคนกันก็ว่าได้อะไปดูกันว่าเขาเปลี่ยนไปขนาดไหนรวมทั้งโจทย์ในสัปดาห์นี้พวกเขาจะเจออะไรกันบ้างเชิญชมค่ะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะที่จะทราบว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศในรายการ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตและการที่ผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่ทุ่มเทแรงกายแรงใจมุ่งมั่นตั้งใจเปลี่ยนชีวิตจนสามารถเข้ามาถึงรอบลึกๆได้ขนาดนี้ทางรายการจึงให้รางวัลเซอร์ไพรส์กับน้องๆทั้งสี่คนค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับพวกคุณทั้ง สี่ คนที่มุ่งมั่นตั้งใจ ผ่านเข้ามาถึงสัปดาห์ที่ สิบ จาก สิบเอ็ด สัปดาห์ของการเต้นเปลี่ยนชีวิต ทางรายการขอมอบรางวัลพิเศษให้กับพวกคุณ ด้วยภารกิจ Dance Your Fat Off Make Over เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ เก๋เท่แบบมีสไตล์ มุ่งไปคือศูนย์การค้าสยามพารากอน
น้องๆทั้งสี่คนโจโจ้ นัท เบลเยียม และตูมตามจะได้รับโอกาสพิเศษเพื่อที่จะ Make Over เปลี่ยนโฉมตัวเองให้ดูดีขึ้นทั้งเสื้อผ้าหน้าผมจากแบรนด์ชั้นนำระดับประเทศ ลุคใหม่ของน้องๆจะสวยหล่อสดใสขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ หลังจาก Make Over เสร็จแล้วโอกาสพิเศษดีๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะทางรายการได้พาน้องๆทั้งสี่คนไปล่องเรือดินเนอร์และยังมีเซอร์ไพรส์พิเศษที่ทำเอาน้องๆทั้งสี่คนถึงกับอึ้งทีเดียว แหมช่างเป็นความทรงจำที่แสนจะพิเศษจริงๆนะคะแต่ไม่ว่าจะยังไงงานเลี้ยงก็ต้องหยุดลงแต่เพียงเท่านี้เพราะต่อจากนี้ไปทุกคนต้องทำหน้าที่ของตัวเองมุ่งมั่นตั้งใจซ้อมเพื่อชัยชนะที่รออยู่ตรงหน้า และโจทย์ในสัปดาห์นี้เข้มข้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะนั่นก็คือโจทย์ท้าดวลประชันเต้นจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนและใครจะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบสามคนสุดท้ายมาร่วมเชียร์และให้กำลังใจพวกเขาได้ใน Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิต นี่คือการเปลี่ยนแปลงของเขาตลอด สิบ สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าโจทย์ในสัปดาห์นี้สิคะคุณผู้ชมค่ะท้าดวลประชันเต้น นั่นหมายถึงว่าเหลืออยู่ สี่ คน เขาจะต้องมีการเต้นแข่งกัน จับคู่เต้นแข่งกันหรือว่าการ battle กันนั่นเอง
Battle.
อ๋อ ส่วนใครจะได้คู่กับใคร เดี๋ยวลุ้นกัน คุณมีในใจไหมคุณอยากให้ใครแบบเฮ้ยประชันกันสิว่าเฮ้ยคนนี้แบบต้องแหมสักหน่อย
อ่ะ มันก็
อยากเห็นไหม
มันก็ cross กันได้หมดอะเนาะ
ใช
เอ
ใคร่
อ
จริงก็ cross กันได้หมดอะ
กับใครก็ได้อะ
เหมือนคุณใช่ไหมได้หมดอะไรอย่างงี้
ได้หมดทุกอย่าง
ได้กับใครก็ได้ cross ได้หมดเลย
ยกเว้นยายาหญิงแล้วก็กาละแมในครั้งนี้
นี่ไง นางไม่ cross ข้ามสายพันธุ์จริงๆเลย นางต้องสายพันธุ์เดียวกันเอาแต่เป็นว่าผู้แข่งขันของเราทั้งสี่คนเดี๋ยวคุณมาลุ้นละกันว่าใครจะประชันเต้นกับใครบ้างแต่แน่นอนค่ะถึงแม้ว่าจะมีการแข่งกันท้าดวลประชันเต้นอย่างนี้แต่กติกาก็ยังเหมือนเดิมแน่นอนนะคะคะแนนส่วนหนึ่งมาจากการเต้นซึ่งให้โดยคณะกรรมการทั้งสามท่านค่ะอีกส่วนหนึ่งต้องมาจากการลดน้ำหนักของพวกเขานั่นเองโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะถ้าสองคนสุดท้ายที่ลดน้ำหนักได้น้อยประจำสัปดาห์เขาก็จะได้ออกมาเต้นเป็นสองคนสุดท้ายนั่นเองค่ะเอาละค่ะดิฉันเชื่อว่าสี่คนตอนนี้ ที่อยู่ในห้องคงจิตใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมและลุ้นว่าใครจะได้ออกมาเต้นก่อนกันเพราะฉะนั้น จะช้าอยู่ใหญ่เวทีนี้กำลังจะลุกเป็นไฟและคนที่จะได้ออกมาเต้น ประชันกันเป็นคู่แรกได้แก่ นัทและเบลเยียม
โจทย์ท้าดวลประชันเต้นคู่ที่หนึ่งเรียกได้ว่าสูสีกันมากระหว่างนัทชนะกุลแย้บุปผาหนุ่มหล่อมาดเท่กับรอยยิ้มที่ทำเอาสาวๆใจละลาย
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆค่ะ
เบล เบลอ่ะจะตัวแค่เนี้ย เอ้ยแค่เนี้ยแต่พี่อ่ะก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้หรอกนะ
ศึกครั้งนี้ต้องมาดวลเต้นกับเบลเยียมภาวินีบูรณาชีวาวิไลสาวน้อยที่มากับพรสวรรค์กับลีลาการเต้นแซ่บเวอร์แบบจัดเต็ม
พี่นัทถึงน้องจะเตี้ยแต่น้องก็ขอเคลียร์สักแมตช์หนึ่งนะ
ใครจะโชว์จังหวะลีลาการเต้นได้ถูกใจคณะกรรมการเป็นกำลังใจให้พวกเขาได้ใน Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิต
Reeboks with the straps. She turned around and gave that big booty a smash. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Come on.
I ain't never seen nothing that'll make me go this crazy all night spinning my dough. Had a million dollar vibe in the body to go. Them birthday cakes, they stole the show. So sexual, she was flexible, professional, drinking X and O. Hold up, wait a minute, do I see what I think I will? Did a thing I seen, sure they get low. Ain't the same when it's up that close. Make it rain, I'm making it snow. Work the pole, I got the bang bro. I must say that I prefer them no clothes. I'm into that, I love women exposed. She threw it back at me, I gave her more. Cash ain't a problem, I know where it goes. She had them
baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. She turned around and gave that big booty a smash. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low.
One stack, come on. Two stacks, come on.
โอ้โหตายแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห สุดยอดอ่ะ เป็นยังไงครั้งนี้มันเป็นครั้งที่คุณจะต้อง battle กัน ความรู้สึกเป็นยังไงเจอกันมองตากันมันเป็นยังไง
เต็มที่ครับ ตื่นเต้นครับ แต่ว่าเต็มที่ครับ
เออ
รู้สึกว่า มองตาแล้วแบบไม่อยากทำอะค่ะ
กรรมการว่ายังไงคะ
ในส่วนของนัทเรารู้สึกว่ามีความแข็งแรงมากขึ้นมาก ๆนะคะ อาจจะมีแบบว่าด้วยความที่อารมณ์เนอะพอเป็น battle ปุ๊บเนี่ยทำให้ท่าเต้นมันก็เลยไม่ได้ complete มากทั้งคู่นะ เพราะว่าเราเอาอารมณ์นำอยู่แล้วในส่วนของ battle นะคะ อันนั้นมันเป็น freestyle dance อยู่แล้ว แต่ในส่วนของเรื่อง wave ดีมาก คือเห็นชัดมากในเรื่องของการ wave การใช้ body อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งซึ่งทำได้ดีทั้งคู่วันนี้ทำได้ดีมากทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเอกกี้ว่ายังไงคะ
คือ battle ของทั้งคู่เนี่ยดูแล้วตื่นตาตื่นใจทำให้เราบอกว่ามีการอาการแบบนั่งไม่ติดบ้าง
อ๋อ
เอ๊ะ
เอ้ยยังไง
ยังไงมีอะไรกันต่อไป
จะตบกันไหมจะตบกันไหม
คือดูแล้วเนี่ย เอ๊ะ จะตีจะตบกันไหม
กันไหม
มันมีมันมีความใจดีของนัทที่เข้ามา
โอ๊ย
อะไรเรา
โอ๊ย
อะไรเรา
ใจเย็นค่ะ อย่าอย่านะคะกลับมาจากคอมเมนต์
ชมเบลเยียมมาก
เดี๋ยวก่อนสิพูดเป็นคน
โอ๊ยเอางี้ต่อไปทำกงให้กรรมการนะคะ จะตีกันแล้วค่ะ
ๆไม่คือ
ค่ะ
นัทเขาเต้นเก่งขึ้นนะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นท่าลงท่าเลื้อย
เออเนี่ย
ใช่
เออ
ท่าลูกเป้าแบบ
ตีลังกาด้วย
มีตีลังกาด้วย มีท่าลูกเป้าแบบ
อย่างนี้
ตัววีขึ้นมาอย่างนี้เลยไหนทำอีกทีซิหนึ่งสองสามโอ้โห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 
ท่าอื่นมีตั้งเยอะแยะไม่ได้จดไม่ได้จำเลยหรือไง นี่น้องเนี่ยตัวกลมๆตีลังกาไปมาดูบ้างไหม
ไม่จะชมจะชม
เออ
คือเบลเยียมเนี่ยเก่งอยู่แล้ว และในในสัปดาห์นี้แข็งแรงขึ้น เรื่องของหน้าตา inner เนี่ยคุณได้ไปเลยเต็มร้อย
อ๋อโอเค ขอบคุณค่ะเอกกี้ พูดถึงนัดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เบลเยียมแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ พี่ตุ้ยเชิญค่ะ
ต้องชมทั้งคู่ครับแข็งแรงมากแล้วก็ทำให้โชว์ battle ครั้งนี้ดูตื่นเต้นตลอดเวลาวันนี้โชว์ battle รู้สึกทำให้มีความสุขมากเนาะ
ขอบคุณค่ะ คู่แรกผ่านไปแล้ว เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณทั้งสองคนได้พักนะคะ แต่คู่ที่จะมาเต้นประชันกันคู่ต่อไปแน่นอน ตัวแม่เจอตัวแม่เชิญพบกับโจโจ้และตุ้มตาม
Don't you understand?